ว่าวน้ำว่าวน้ำก้มหัวลงน้ำ ทูจ้าก่อน ป้าดูห้องป้าดู ห้องป้าดู ป้าลุงมาสิ โอ้ยเห็นแม่เปิดกล้องแล้วก็ยกมือแวบๆเลย สบายดีป้าลุงหรือบ่ โอ้โดย ไปโอ้บักกล้วยมาห้ำห้ำกล้วยสุกกล้วยสุก กล้วยสุกแล้วนี่ นั่นกล้วยท่านว่าหน่อยสุกแล้ว มาห้ำอยากอยู่บ่ เอออยาก ท่านหน่อยอยากสบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กล้วยสุกลูกกล้วยสุกมาห้ำอยากบ่ อุ้ยมีหอกบผุดโดดดุงๆมันคือจากน้อง กบหน่อย บรรยากาศมื้อนี้สีครึมๆ มาห้ามสิไปไส ฮะ โอ้ยอยู่กับแม่ ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อมาหาอย่าไก่น้องร้ายอย่าเพ้อตกลงไปนะ ยับไป เสียหัวอ้อมอะไรล่ะปลาลุยน้องนี่ ใส่ตะนางนี่ แบบนี้ เพิ่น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  เขียนเลขให้แน่ เลขสองยังเนาะ ได้จักสอบเลยเดี๋ยวนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง แน่ได้อยู่เด้ โทรมาอีก ดิน โอ้ยเฮาจูดบักแตงปูบักทั่วบักหยังใช่เนาะ ยันงัวติ อีหยังลูก งัวงัว อืมอืม ถามเพิ่นถามมันนี่
ห้ามาน้ำแล้วบ่
อาบแล้วสิ ได้สี่สอบ
สอบ
รับตาไว้ที่ไหน ก่อนดำหน้าได้เนาะนี่นะทุ่มไว้นะ
จูดมือเริ่มพ้นตก
เทกน้อยก็อยากลงมา ผู้เห็นน้องน้ำบ่ได้ฮะ มาเมื่ออยู่บอนเก่าบ่มาหาอยากลงมาบ่ โอ้ อันนี้แหละ
เอาพญาอ้อยแล้วห้วยแล้วเห็นเงินแล้วนี่
โอ้ยแม่นแหละ
แล้วเห็นเงินแล้วหัวแล้วทำนี่เลยโอ้ยแล้วเที่ย
จักไม้แล้วตัดไว้อยู่ในไส
น้าไปเลย
มาตัดมันเถื่อน
เอาไปจับลูกทานดำดำดำ
เป็นหยัง มือกูก็ขาวๆ
อุ้ยแกดำเดี๋ยวจะมาทา
มาเด้อมาเด้อมันดำมันดำ มือดำมือดำ
เก็บถ่าน
พู
ไปเด็กบอล
ด <laughs> โอ้เมื่อยได้อยู่ในอยู่ในเฮือน อยู่ในเทียง
อยากมาหลอก
มันก็ยังมาเลาะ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  เลาะหันเลาะนี่ หูว่าปลาลุงเอ้ย น้องลีดนะว่าติดอ่างบังห้ามซ้อนบัดนี้
อ่า
เออ
เอื้อยติดอ่างขนอกไปติดโอ่ง
มาห้ามมาห้ามมาซ้อนเอื้อย
ซ่อนเลยแหละ
จักหลีดว่านั่นได้บ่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 มันกับบ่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 มันว่า บ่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 พอเข็มบ่บ่บ่พอยังได้พวกเรายังได้เมื่อเช้านี้ ในลีดว่าน้องซ้อนเจ้านะ
ถ้าว่า อัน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 อะไรก็
นั่นนั่นนั่นอ่านแล้ว
อันอัน
เบิดเบาะเลยก็มาอ่านแล้ว
พอดีเนาะ
มือโลกาเนี่ยสนามบ๊อบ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 อยู่
ปีนนะซาปีนให้เอื้อย
แท็กซี่บ้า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 
นะคนหลีดยังมีได้หลีดไม่ใช่จะคนเอาอยู่
แสดงว่าจะกลัวสิบ๊อบ
มันบ่
เห็นบ้าเรียน
มันแบบนี่ติ
ต้น
เจอคนใหม่
เรื่องน้องลีดกะ ห้วย
งัวตดยังงัว น่าให้บอกว่าตด
อย่าหัวโอ้ เสียอยู่สั้น
ไอ้ฮู้บอกไปถึงตดมันหัวคนอื่นตดสิอายุสามลง
ไม่ทาว่าสิฟัง
นานจุโตนี่จุโตว่าจุโตเบิดอายุจักจักปีแล้ว
หัวจะเถื่อแล้วค่ะ
หัวจะเถื่อแล้ว
สามปีแล้วนี่
มันสามสี่ปีแล้วได้
ตัวหาตัวหาชิปอะ มันก็ยังอยู่สี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวสี่สี่เจ็ดปี นี่นี่ระบอกมีแต่จะกลัวอะไรเห็นระบอก
ก็บ่จะพัก
น้อยๆก็อย่ากลัวหลายๆก็อย่ากลัวอายุเบิด
เก้าปี ห้า ห้าเก้าปีอยู่แล้วห้าแปดปีอยู่แล้ว
จะแปดปีอยู่แล้วแต่ว่าอายุโตสมมุติ้โตสิฮอด
โอ ยถิ่มลงตามตาม
ปี โตก็เหลือลงมาอยู่สี่สิบปลายปีไปมันหลบ
หัว
มันหลบอายุโตสิเหลืออยู่เหลืออยู่โตสิจะอยู่ฮอดจักปี
อืม
มันได้ลดมาตอนนี้ได้ลดลงเหลือห้าปีหกปี
หัวกับหัวละ
นั่นเป็นหัว
ตัวตัวตัว
เออกระปุกละทับ
พอยังอ่อยมาแล้วหลิ
ยัง
ดอกโทรมาเมื่อคืนวันอะไรก็
บ่ได้ว่าอันใดนะ
แล้วบอกนี่นะนี่ที่
โทรติดอยู่
เพื่อนให้โทรกลับมามีหยังว่าซั่น เออแล้วเฮาว่าอีพ่อยว่าน้ำเปิดแล้วหาหาว่ามาแต่อีพ่อบ่อยู่คันบ่มื้ออื่นพุ่นเฮา
อืม
อือโอเค แล้วก็ว่า
มันแค่เลิกงานมาซำใดซำหนึ่งอะนะโทรเว้ากัน ตอน บ่ทันมืดปานใดหั้นนะ
เห็นแล้วว่าตู้ขึ้นมาอยู่ที่เห็นแล้วว่าบ่
แล้วสิให้ดอกนั่นขึ้นมาอยู่พี่บ่
มันอยู่ได้แต่สบายดีเลยนะ ไอ้ก็อยู่พูดพูดอยู่ที่เชื่อกันขนาดนั้นเนาะ
อืม
หาลายทางออกให้มัน
ต่างคนต่างอยู่นำกันบ่ได้
ต่างคนต่างอยู่นำกันบ่ได้หั้นแหละ ต่างคนต่าง เบิดรักต่อกัน
สกิลมาเลย เดี๋ยวยังผ่านเธอ
เหลือแต่
เรียกคนมาเท่าใด คนใหม่มาเท่าใดลาว
ตีตีตี
พัน
ที่สอบให้แหน่
ดีดีดี
ดีเรื่อง ดีกันเนี่ย
ดีเอื่อยใคร ทำมันก็ย่นทานลงน้ำ
ดีแล้วให้กลับลงไปนะบ่กลับบ่ลิ
เออ
นี่บ่ได้กลับแล้วบัดนี้
ทาน มือมันห้ามบ่ดำบ่
ตีตีกระสอบนะ
ตามที่ว่าว่าแหละ คันดอกขึ้นมาอยู่นำได้ก็อยู่
อืมแดงกัด
คันดอกขึ้น
ก็บ่มาต่างคนต่างบ่มา
อือข้อยก็ว่าประมาณนั้นแหละ
บ่มาอยู่แล้ว
ดอกก็บ่มาดอก
ดอกหนึ่ง
ต่างคนก็ต่างอยากจบ
แต่ว่ามันบ่จบญ้อนกระดาษแผ่นเดียวหั้นแหละ
แต่บ่จบเนาะกระดาษแผ่นเดียวกับเฒ่าแก่นั่นแหละ กระดาษแผ่นเดียวแต่มันศักดิ์สิทธิ์หยังวะ เฮ็ดให้คนเบิดหน้าก็ได้ เฮ็ดให้คนเบิดเงินก็ได้
เออข้าไปเลยเฮ้ยเก็บเบิดมือนะสิ โอ้ย เก็บเบิดก็เฮ้ย
เลือดกัดเงาเป็นมือ
เอาเขียวไปไปเขียวเขียว เขียวนอกพูดอย่าเข้าบ้านอันนี้
มันสิมัดแล้วบ่นั่นซะ บ่มัดแล้วบ่
สวัสดี
เก็บเอาผลมันนี่
ฮะ
จากน้อย
งามอยู่ได้เขาในนี่นี่ นี่นะแถวนี้ลงไป แถวเรียนๆนี่ แต่ว่าบ่อนนั้น
งามแต่ใบแห้ง
ใบมันนั่นแห้งๆ
นี่
เขาก็ติดเพลี้ย
นี่คือ
เขาเมื่อบ้านก็ อยู่บ่ได้น้องหลีกะ <laughs> กลับออกมาคือเก่า
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เทศสารพันให้ฟัง มันเป็นสารพันธรรมดาและสารพันสารพัดสารเพ
โอ้ยเราก็จมนั่นแหละเราอยากให้ได้ดีคือเราเว้าหั่นแหละ ก็จะไปเถียงเราเสียหม้อยอยู่เราเว้าหยังกะอย่าเรา
เอา จะไปโตโต้บาปได้
ก็บ่ได้ว่าหยังนะนั่งฟัง
อืมเสียหม้อยอยู่
อย่าหัวอย่าเตะแล้วเด้อบาปไป โอ้ของคนใหญ่
อืม
อดบ่ได้ขยางนี้ดีกว่า
ถ้ากันนั่งฟังแล้วก็
อืม ถือไหม
ไม่ใหญ่นั่นน่ะสอนหลานบ่เป็น
อิหยัง
นะหน่วยหน่วยใต้นะไงล่ะ
นี่มันถือเขาว่ามันถือยาเพิ่นหยังอ้อยเนาะ คือว่าได้บ่ได้ฉีดอีก
ฮดเหงามันเลยนะ ผสมเม็ดแล้วก็มาฮดเหงา
แม่น โอ้
เราสียังมันสีก้นก็ต้นน้ำหู
สีต้นมันบ่
โอ้ยสียังมันผสมฮดเหงา
ผสมพดเหงาเลยเด้อสะ นี่นายดาวมาฉีดอันนี้ออกเลยนะนี่งานี่
บางอันนั้นนะ
อืมบังโซลาร์เซลล์ค่ะ
คิดไปได้ได้วะมัน มันต้องง่ายอันโซลาร์เซลล์ออกมานะพี่
แพงไม่ได้สะ
ถึงอยู่แล้วเฮ็ดลูกเฮ็ด แพงก็พอมาตั้งมาทีละคู่
สาดเนี่ยพี่เนาะเวลาเขาออกมาเขาของน้องของน้ำมาเหี่ยว
พี่ตั้งอยู่แจ้นี่พี่ พี่
อืม
สาดไปผูกหุงไปผูก หุงพี่
แม่นั่นแหละคุดโลด
แล้วถึงง่ายออกมาแทงมาใส่ละขวไว้ สบายดียามแรกด้วยพี่น้อง โอ้ยคือหกเถอะเด้
ยังบ่มีเวลา เขามาเก็บพวกชิงไข่กันยังยากยังวะ
ล้างปากมันเป็นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตัดเอาปกล้วย ตัดนะ ทางเขา กล้วยสุกแล้ว อืม
ชุกแล้วเว้ย เออกล้วยชุกแล้ว
เอามันหน่อยเสือๆด้วยยางมันหน่อย
อู้น้ำลายเลยน้ำกล้วย
โอ้ยมันดูดเนาะ โทษดำนายามแรงค่ะ อ่าข้าตายังดำอยู่ ดำนาแรง
อ้าวนี่ยังดึงมาคือบุไป
โอ้ผู้น้อยยืนเผาแม่บ่ล่ะ
เฮ้ยมันถักพ่อ
อ้าโถ
อ๋อตื่นมาดิ ตื่นหมดแล้วนะ
คอม คือว่าขอมันฮักก็เกิดมาโอ้ยเราว่ามุงแน่หมาก็จะสุกกันแล้วสุกหลายหมา
ชุกคือวีดึงเลยเด้ โอ้
อืม
ให้ลูกพี่เขาก็ด้วย
ลูกพี่อ่ะ กินลูกพี่อ่ะมาแน่มาแน่มาหาพ่อแม่ดู
คุณแน่มาหาแม่ดู
ให้แม่สิถ่ายรูปอ่ะ
แน่แน่แน่มาพี่เอาพี่
อ่ะ
มายืนพี่มายืนพี่
อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่าโธ่บักกล้วยบางหามสุกแล้ว
ชกดาว
อืม
บ่จะจะเจ้าเดินยางมันเดินดุเด้อ อันนี้พอเอาหายเนี่ย ระวังยางมาถือเด้อเหนียวเด้อไปไปไป
ย่างวันนี้ ย่าง กล้วยสุกคาเครือ อ้อยอ้อยไปแล้ว ย่างย่าง
เอาเด้อ
มาแม่แกะให้มา มาอยากกินบ่ อืมอืม แซ่บบ่ อย่าไปจับรถนะมันสิล้มทับมา
พาไปเกลือปลาเนี่ยปลาปุริกินหัวหันแต่เถิง
แซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก ใหญ่บ่หงก็เป็นแต่เฮิงหรือบ่ใหญ่จะคือห้ากะทิขี้ที่ใหญ่ลูกเดียวเลย ก็ได้ก็เรื่องเบิด หล่นกอง
คันสั่นโอ้ยยางมันลูกยางมันเหนียวมืออันเด้เหนียวมือแหละตักน้ำมันลิด
นั่นเดียวมือล่ะ
เอาลิดล่างให้ ยุ่งมาแล้วทำมาแล้ว พับพับ
ลูกค้าเครือ
อ่ะ
แป้งตกกันไหนวะ
อืมมากินเด้อคนน้อยๆ
เดี๋ยวหน่อยเอาเสียมมันนี่นะเด้อที่ง่ายโซลาร์เซลล์
เอาเสียมนี่ ออกมาเหี่ยวกลางคืนจังบอนจังแจ้ง พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาส้มมาเด้อลูกมาเด้อ มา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 
ไปไปหาแม่ไว้